ติดบัววงกบง่ายๆ ไม่ต้องใช้ตะปู เพราะเรามีกาวตะปู กาวตะปูตัวไหนใช้ดี ผมแนะนำตัวนี้ครับ กาวตะปู Sealex 4 ปีที่แล้วเขาส่งมาให้ผมรีวิวครับ ผมก็ไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะดี แต่หลังจากใช้รู้ไหมผมซื้อแต่ยี่ห้อนี้อย่างเดียวเลย ถ้าเทียบกับกาวตะปูยี่ห้ออื่นที่เคยใช้อ่ะจะบอกว่าตัวนี้มันแห้งเร็วมากครับ ติดได้ทั้งบัววงกบแล้วก็ชั้นวางของ ติดแน่นมากนะครับ เพราะว่าเคยเอาไปติดชั้นวางของเนี่ยรับน้ำหนักได้ประมาณ 40-50 กิโลเลย วิธีใช้คือหยดเป็นจุดแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องปาดทั้งแผ่น หยดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเอาไปติดนะครับ ให้ทิ้งไว้สัก 5 นาทีก่อน อย่าติดกาวไปตอนเปียกนะครับ เพราะว่าจะเสียเวลาจับนานครับ ให้รอกาวแห้งนิดนึงนะครับ เวลามือแตะเนี่ยจะต้องเหมือนหมากฝรั่ง พอกาวเริ่มแห้งครับ เราก็แปะไปกับชิ้นงานได้เลย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอ่ะมันจะไหลนะ เราต้องคอยเอาของกดไว้ใช่ไหม แต่ของ Sealex อ่ะปล่อยมือได้เลยครับ แล้วเราก็สามารถติดบัวแบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตะปูครับ
กาวตะปูตัวนี้ใครอยากได้เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ